สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสาธิตนะครับการติดจอ Android นะครับคันนี้เป็นรถ Vios นะครับ2012 นะครับ จอเดิมนะครับ จอเดิมจะมีลักษณะอย่างนี้นะฮะ จอเดิมเป็นของ Toyota นะครับ ฮะเป็น True ดินเหมือนกันแต่ว่ามันดู YouTube ดู ต่อบลูทูธดูแผนที่ไม่ได้นะครับ อันนี้จอเดิมนะครับ ต่อมานะครับเราจะมาเปลี่ยนเป็นจอใหม่นะครับเป็น Android นะครับ ยี่ห้อนะครับ เป็นยี่ห้อ Monotech นะครับเป็นจอขนาด7นิ้วนะครับผมว่า7นิ้วเนี่ย มันไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กเกินไปนะครับ อันนี้จอ7นิ้วนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นกล้องนะครับผมได้ติดกล้องถอยด้วยนะครับ เวลาใส่เกียร์ถอยเนี่ย ภาพของกล้องจะขึ้นที่จอนะครับ อันนี้เป็น GPS นะครับสำหรับใช้ในการGoogle Map นะครับเป็นแมปแผนที่ ส่วนปลั๊กพวกนี้นะครับเป็นสำหรับต่อพวกสำหรับรถที่ติดเครื่องเสียงนะครับจะใช้ปลั๊กนี้ถ้าเกิดเป็นรถเดิมๆเนี่ย จะไม่ได้ใช้นะครับส่วนนี้จะไม่ค่อยได้ใช้เลยไม่ได้ใช้เลยครับส่วนนี้ นะครับถ้าเป็นรถเดิมๆนะครับ ต่อมานะครับอันนี้จำเป็นนะครับเป็นหัวแปลงนะครับ จาก Toyota Vios นะครับเป็นหน้าจอนะครับ ทางร้านเนี่ยเราไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับ มันแปลงได้เลยนะครับก็คือเสียบมีหน้าที่เสียบอย่างเดียวนะครับ ปลั๊กแปลงให้เรียบร้อยแล้วอันนี้เป็น USB นะครับถ้าทับต่อเข้าจออาจจะเป็น แฟลชไดรฟ์ฟังเพลงผ่านแฟลชไดรฟ์นะครับ หรือ อุปกรณ์เสริมต่างๆที่ เชื่อมต่อผ่าน USB เนี่ย จะใช้ส่วนนี้นะครับอันนี้ก็เสียบเข้าจอได้เลย แล้วก็เข้าไขควงนะครับ แนะนำให้มีนะครับ แม่เหล็กนะครับ แม่เหล็กติดที่ปลายนิดนึงนะครับ นี่ฮะแม่เหล็ก เพราะว่าเวลาน็อตร่วงไปนี่ งานใหญ่นะครับถ้าเราน็อตมันร่วง ตอนเราขันนะครับน็อตร่วงลงไปข้างล่างหรือใต้รถเนี่ยครับเอาออกยากนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะติดยังไงนะครับ คราวนี้นะครับเรามาดูวิธีการถอดนะครับหน้าจอนะครับของ Vios นะครับ2012 นะครับวิธีการถอดนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ อันดับแรกนะครับให้เรานะครับเลื่อนเกียร์มาที่เกียร์ N นะครับ โดยกดปุ่มที่ปุ่มชิปนี้นะครับแล้วก็เลื่อนมาที่เกียร์ N นะครับ โอเคฮะลักษณะอย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับใช้2มือนะครับดึงอย่างนี้นะฮะ ดึงออกมาเลยนะครับ ดึงตรงนี้นะครับ โอเคเนี่ย จะเป็นเงี้ยงอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ ต่อมานะครับผมจะดึง2ชิ้นนี้ออกนะครับก็คือใช้มือดึงเหมือนกันนะครับ นี่นะฮะดึงได้เลยนะครับ ใช้เล็บจิกนิดนึงนะฮะ นะฮะ ดึงนะครับ ก็สองฝั่งเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ โอเคดึงเรียบร้อยแล้วนะครับจะเห็นลักษณะนี้อย่างนี้นะฮะ ต่อมานะครับเราจะดึงชิ้นนี้ออกนะครับตัวเรือนไม้นี้ออกนะครับก็จะเห็นบริเวณนี้นะครับ นี่นะฮะให้เราใช้เล็บนะครับเกี่ยวนะครับแล้วดึงออกมาได้เลยนะครับ ดึงออกมาเข้าหาตัวนะครับ โอเคนี่ดึงได้แล้วครับ ต่อมานะครับให้เราดึงตรงนี้ออกนะครับ เป็นปลั๊กนะครับ ปลั๊ก ไฟฉุกเฉินนะครับปลั๊ก นาฬิกานะครับให้เรากดด้านหลังนะครับเงี่ยงออกนะครับ นี่ฮะดึงออกมาเลยนะครับ ต่อมานะครับให้เรานะครับใช้ไขควงนะครับขันน็อตนะครับ4จุดนะครับ1นะครับ แล้วก็2 3นะครับ4นะครับ ขั้นตอนขันก็ระวังอย่าให้น็อตร่วงนะครับถ้าน็อตร่วงนี่ก็คือเอาออกยากเลยนะครับ ใช้แม่เหล็กในการนะครับ ให้มันดูดน็อตไว้นะครับ ระวังน็อตนิดนึงนะครับ ขั้นตอนนี้ใจเย็นๆนะครับการขันน็อตออกนะครับ โอเคครับเราขันหมด4จุดแล้วนะครับ ต่อมานะครับเราดึงออกได้เลยนะครับดึงเข้าหาตัวนะครับ นี่นะครับจะมีสลักอยู่ข้างๆนะครับ โอเค นี่นะครับ หน้ากากนะครับ เป็นอย่างนี้ แล้วก็นะครับ ใช้ผ้านะครับ รองไว้นิดนึงนะครับ รองตรงนี้นะครับ เพราะว่าเหล็กของรถนี่ค่อนข้างคมนะครับ โอเครองไว้นะครับ จากนั้นนะครับให้เรานะครับ ปลดปลั๊กออกให้หมดเลยนะครับปลดปลั๊กออกให้หมดเลยนะฮะ ก็คือตอนนี้เราถอดได้เรียบร้อยนะครับ ดึงปลั๊กออกให้หมดเลยนะครับ แล้วแต่รุ่นนะครับ รุ่นนี้ปลั๊กจะเยอะหน่อยนึงนะครับ อันนี้ก็คือเลือดนะครับ เพราะว่า รถเนี่ยค่อนข้างคมนะครับ เลือดไหลเลยนะฮะโดนบาด คราวนี้มาดูปลั๊กนะครับ ที่เราถอดออกมานะครับ ทั้งหมดก็จะมี นะฮะเท่านี้นะครับ ก็นะครับ อันนี้ปลั๊กนะครับปลั๊กหลักๆจะมี2ปลั๊กนี้นะครับ นี่นะฮะ แล้วก็ปลั๊กที่เหลือนี่จะเป็นพวกรุ่นผมจะมีนะครับ ก็คือ เป็นปลั๊กน่าจะเป็นปลั๊กไฟถอยนะครับ นี่นะฮะน่าจะเป็นปลั๊กไฟถอย อันนี้น่าจะเป็นปลั๊ก สำหรับพวกควบคุมพวงมาลัยนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะฮะ ปลั๊กควบคุมต่างๆ แต่หลักๆก็จะมีปลั๊กนี้นะครับ ที่ใช้นะครับ แล้วก็อันนี้ นะครับ อันนี้น่าจะเป็นเวลาใส่เกียร์ถอยเนี่ย สายสีแดงเนี่ยนะครับ จะมีไฟออกมาให้เราต่อกล้องได้เลยตัวนี้นะครับ สีม่วงนี่ไม่แน่ใจนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนรู้รบกวนคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ สายสีแดงเนี่ยผมลองไล่ดูแล้ว เวลาเราใส่เกียร์ถอยเนี่ย นี่นะฮะ สายสีแดงเนี่ยจะมีไฟออกมาเลยนะครับ 12 โวลต์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้ปลั๊กนี้นะครับ ในการนะครับ ต่อนะฮะ ปลั๊กที่เขาแถมมาให้นะครับ นี่นะฮะ ก็ สังเกตดูนะครับ จะมีนะครับแบ็คนะครับ สีชมพูเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอาสีชมพูเนี่ย นะครับ มาต่อกับสีแดงเส้นนี้เลยนะครับ เวลาเราใส่เกียร์ถอยปุ๊บ มันจะมีไฟเลยนะครับ ก็ตามนะครับ ก็คือตามขนาดปลั๊กเลยนะครับ เสียบไปเลย นี่นะครับ นี่เนี่ยสองอัน แล้วก็สีชมพูเดี๋ยวผมลอง เอาไปจ้ำกับตัวนี้นะครับ ก็เสร็จละ แค่นี้เองนะฮะ แล้วก็มีอันนี้อันหนึ่งนะครับ ปลั๊กตรงรุ่น ส่วนใหญ่ถ้าเกิดบอกร้านเขานะครับ เดี๋ยวร้านเขาจะทำจัดปลั๊กให้เลยนะครับ เป็นปลั๊กตรงรุ่น แค่นี้นะครับ เสร็จละ อันนี้ไม่ได้ใช้ นี้ต้องจ้ำดูนะครับ ก็จะมีแค่นี้เสร็จแล้ว แล้วก็เอาด้านนี้นะครับ ไปต่อจอนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาจอมาต่อนะครับ นี่นะฮะ จอนะครับ ก็จะมี นะครับปลั๊กด้านหลังนะครับ ให้เสียบ ก็ไม่ต้องคิดเลยมากนะครับ มันจะมีปลั๊กขนาด ตรงรุ่นอยู่เลยนะครับ เสียบเข้าไปเลยนะครับ แค่นี้เองนะครับ เสร็จละ อันนี้ปลั๊กที่เหลือนี่ก็เป็นพวก USB พวก GPS พวกอะไรนี้ฮะ เดี๋ยวค่อยต่อทีหลัง เดี๋ยวลองเบื้องต้นลอง step นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องดูนะครับ อันนี้ผมแค่ต่อปลั๊กเฉยๆยังไม่ทำอะไรเลยนะครับ ติดแล้วนะครับ นี่นะฮะ อันนี้คือเปิดครั้งแรกเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ โอเคนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ทัชไวอยู่นะครับ ทัชลื่นเลยฮะ ทัชลื่นอยู่ นะครับ ต่อมานะครับ อันนี้ที่นะครับ ที่ตัวจอแถมมาให้ก็จะเป็นปลั๊กต่อกล้องถอยนะครับ สองเส้นนี้จะเป็นสัญญาณ Wi-Fi นะครับ รับเป็นเสาอากาศ ที่ใช้ก็คือกล้องถอยตัวนี้นะครับ แล้วก็นะครับ อีกอุปกรณ์นึงก็คือสายกล้องถอยนะครับ อันนี้ก็จะเดินจากตัวหน้ารถนะครับ ไปท้ายรถนะครับ อันนี้กล้องสายกล้องนะครับ ต่อมาคือตัวกล้องนะครับ นี่ตัวกล้องนะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็จะมีสีแดงนะครับ คือปลั๊กไฟ แล้วก็สีเหลืองนี่คือสายสัญญาณกล้องนะครับ สัญญาณภาพนะครับ อันนี้ก็เราจะติดไว้ข้างหลังนะครับ เดี๋ยวเราจะลองต่อเบื้องต้นก่อนนะครับ ว่าดูว่ามันทำงานได้ไหมนะฮะ เนี่ยนะครับผมนะฮะ สายนะครับ แล้วก็กล้องนะครับ ก็จะมีสองหัวอย่างนี้นะฮะ อันนี้ไม่นี่ฮะ สายนะครับ จะมีสองหัวอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีสายสีแดงนะครับ อย่างนี้นะครับ ให้เอานะครับ ด้านหนึ่งนะครับ นี่ เสียบไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็มาเสียบกับตัวเครื่องนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับ เสียบกับกล้องนะครับ นี่นะครับ เสียบกับกล้อง อย่างนี้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวต้องมีปลั๊กอีกอันหนึ่งนะครับ เป็นปลั๊กสำหรับเสียบเข้าจ่ายไฟตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่สีแดงต่อนะครับ นี่นะครับ ปลั๊กแบบนี้นะครับ ผม ไปเสียบกับกล้องนะครับ นี่นะครับ กล้อง เสียบอย่างนี้นะครับ โอเคนะฮะ แล้วก็นะครับ จะได้ลักษณะอย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับ จะเห็นปลายสองเส้นนะครับ เราใช้สีแดง สายสีแดงนี้นะครับ สีดำนี้เราไม่ได้ใช้นะครับ สีตัดทิ้งเลยนะครับ สีดำไม่ได้ใช้ โอเค เราใช้เป็นสีแดงนะครับ สีแดงเบื้องต้นเราจ้ำรวมกับสีแดงของสายกล้องเลยนะครับ เดี๋ยวผมต่อแบบคร่าวๆให้ดูก่อนนะครับ ว่ามันทำงาน work ไหมนะครับ การต่อกล้องนะครับ ก็คือเอาสายสีแดงมาจ้ำกันเลยครับ กันเลยนะครับ พันไว้ด้วยกัน แบบนี้นะครับเดี๋ยวค่อยเก็บงานนะครับที่ทดสอบการใช้งานเฉยๆนะฮะ ก็ได้นะครับ ฝั่งกล้องนะครับ ตรงนี้คือกล้องนะครับ ไล่มานะฮะ อันนี้สายกล้องแล้วก็ ใช้สายปลั๊กอันนึงนะครับ สีแดงมาต่อกับสายสีแดงของ สายสัญญาณกล้องนะครับแบบนี้นะฮะ อีกด้านนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับ อีกด้านหนึ่งก็คือแบบนี้นะครับ เดี๋ยวสายสีแดงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปจ้ำกับ ไฟถอยนะครับในหน้ารถนะฮะตรงในส่วนของหน้าจอนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ต่อจอเหมือนเดิมนะครับก็คือปลั๊กเสียบเข้าที่เดิมเหมือนเดิมนะฮะ เสียบปลั๊กกล้องก่อนนะครับ นี่นะครับ ยังไม่เสียบกล้องนะครับน่าจะเป็นขนาดพินนี่มันคือไม่ต้องกลัวว่าหลงจะตอบเสียบไม่กลัวว่า จะไม่รู้ว่าเสียบช่องไหนนะครับเพราะว่าขนาดมันจะตายตัวเลยนะครับ ถ้าเกิดเราใส่ผิดร่องเนี่ยก็เราจะดันไม่เข้านะครับ อันนี้ก็คือเนี่ยฮะ ใส่ได้เลยนะครับแค่นี้เองนะครับแล้วก็ เสียบปลั๊กไฟนะครับ โอเคนะครับ ต่อมานะครับ นี่นะฮะอันนี้คือสำคัญนะครับ จุดสำคัญตรงนี้ก็คือ สายนะครับเวลาเราใส่เกียร์ถอยเนี่ย ภาพต้องขึ้นที่หน้าจอใช่ไหมฮะแล้วก็ สายจากกล้องนะครับ มาต่อกับสายของตัวหน้าจอ Android นะครับก็คือมันเขียนว่า back นะครับ อันนี้พันไว้เลยนะครับ พันไว้นะครับจากนั้นนะครับ เราจะได้แบบนี้นะครับแล้วก็เอาปลั๊กเนี้ย ไปต่อกับไฟถอยทีหนึ่งของรถนะครับรถคันนี้โชคดีอย่างหนึ่งก็คือ มีไฟถอยอยู่หน้ารถนะครับถ้าเกิดบางรุ่นก็ต้องไปต่อจากข้างหลังมานะครับ ต่อกับไฟถอยของรถเลยนะครับอันนั้น โอเคนี่นะครับนี่ผมให้ดูเบื้องต้นนะครับนี่คือสายกล้องนะครับที่เราต่อมานะครับ เราจ้ำสายของกล้องสีแดงนะครับเข้ากับ สายสีชมพูเขียนว่าแบ็คนะครับ นี่นะฮะสายกล้อง แล้วก็เดินไปด้านหลังรถนะครับด้านหลังรถ ก็จะมีสายกล้องอีกฝั่งหนึ่งนะครับของหลังรถก็คือชุดนี้นะครับ ก็จะมีกล้องอยู่นะครับ ชุดนี้มีอะไรบ้างก็คือ1ก็คือ ตัวกล้องนะครับแล้วก็เดินมานะครับ ก็จะมีปลั๊กสัญญาณกล้องแล้วก็ไฟนะครับ จ้ำขาไฟเข้าด้วยกันนะครับแล้วก็สายสีดำนี้ไม่ใช้นะครับ สายกาวนี้ไม่ได้ใช้นะครับ ลักษณะนี้นะครับ เราก็จะเห็นนี้นะฮะ ต่อมารถเราจะมีสายถอยปลั๊กถอยนะครับ นี่ปลั๊กถอยที่อยู่ในรถนะครับ ผมลองไล่ดูแล้วเป็นสีแดงนะครับ อันนี้เป็นสีแดง ผมบากสายนะครับ จากนั้นเดี๋ยวผมจะเอา ด้านนี้นะครับ ด้านนี้นะครับ ไปจ้ำกับสีแดงของจุดนี้นะครับ เพราะเวลาใส่เกียร์ถอยปุ๊บนะครับ สัญญาณไฟ 12 โวลต์นะครับ จะมันวิ่งเข้าเส้นนี้เลยนะครับ แล้วก็ไปทำให้หน้าจอเนี้ย เปิดกล้องขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดเราใส่เกียร์อื่น สัญญาณนี้ก็จะไม่มีสัญญาณออกมา แล้วก็จอก็จะกลับมาอยู่สภาวะปกตินะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ การต่อนี้ระวังนิดนึงนะครับ ว่าอย่าให้สายเนี้ยโดนตัวรถนะครับ เพราะว่าเนี้ยจะช็อตได้เลยนะครับ ก็อันนี้ระวังนิดนึงนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะฮะ ผมเอาสายนี้นะครับ มาจ้ำ กับเส้นสีแดงเลยนะครับ สีแดงเส้นนี้นะครับ ผมบากสาย มาจ้ำรวมกับเส้นชุดนี้นะครับ หรือท่านใดนะครับ ไม่มีแบบนี้นะครับ เอาสาย จะเปลี่ยนจาก ตรงนี้ นะครับ ก็ ไม่ต้องจ้ำตรงจุดนี้ละก็คือเอาคู่เนี้ยเข้าหากันอย่างเดียวนะครับ เข้าหากันแบบนี้อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ด้านท้ายรถนะครับ ตัวนี้นะครับ ปลั๊กจุดนี้นะครับ แดงเส้นนี้ก็ไปต่อกับ ไฟถอยก็คือไฟสีขาวครับ ไฟถอยสีขาว ไปจ้ำกับสายเส้นนั้นนะครับ ได้เลยนะครับ เวลาใส่ไฟ ใส่เกียร์ถอยหลังเนี่ย ไฟท้ายก็จะมีไฟ 12 โวลต์นะครับ แล้วก็ มันจะทำให้กล้องทำงานได้เหมือนกันนะครับ แต่คราวนี้โชคดีอย่างหนึ่งก็คือมีนะครับ มีสัญญาณไฟถอยอยู่ด้านหน้าเลยนะครับ จะง่ายนิดนึงนะครับ โอเคนะผมจำเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อันนี้จำปลั๊กไฟเรียบร้อยนะครับจำไฟกล้องเรียบร้อย ต่อกล้องเรียบร้อยนะครับ แล้วก็อันนี้เสียบปลั๊กเรียบร้อยหมดทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ โอเคนี่ครับกล้องทำงานแล้วนะครับ นี่นะฮะ กล้องทำงานแล้วนะฮะ เดี๋ยวสตาร์ทรถนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวใส่เกียร์ถอยนะครับ ใส่ไปที่เกียร์ถอยนะฮะ ปึ๊บ นี่นะฮะกล้องทำงานแล้วนะครับ นี่นะฮะกล้องที่เราต่อทดสอบดูนะครับมาทำงานละ ประมาณนี้นะฮะนี่นะฮะ กล้องก็ทำงานละ อย่างนี้นะฮะก็เหลือเดินกล้องไปข้างหลังอย่างเดียวนะครับ ก็สมมุติเราใส่เกียร์ อื่นนะเกียร์ P นะครับก็จะดับ ประมาณนี้นะครับผม ก็เบื้องต้นทดสอบการใช้งานระหว่างกล้องนะครับใช้ได้นะครับเรียบร้อยนะครับแล้วก็ การทำงานของหน้าจอเบื้องต้นใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาต้องมา setting เครื่องต่างๆอีกนะครับ นี่ผมว่าจะไว้นะครับด้านในนี้นะครับ GPS นะครับ นี่สายวิทยุนะครับ แล้วก็นะครับ GPS นะครับ GPS นะครับ ขันให้แน่นนะฮะ ขันให้แน่นนะครับเพราะว่า สัญญาณจะได้ไม่เพี้ยนนะครับ สำคัญ แล้วก็ต่อมานะครับ ชุด USB นะครับ USB เดี๋ยวผมจะเก็บไว้ในเก๊ะนะฮะ เดี๋ยวร้อยสายเก็บไว้ที่เก๊ะเก็บของนะครับ USB ก็ให้มา2เส้นนะครับเหมือนเดิมครับปลั๊กไม่ต้องคิดอะไรมากครับปลั๊กมันเป็นแบบว่า เข้ารูปอยู่แล้วครับเสียบได้เลย เรายังไม่มีพวกเครื่องเสียงต่อนะครับพวก power อะไรเงี้ยครับเราไม่ได้ต่อ ถ้าไม่ใช้ จริงๆถ้าไม่ใช้เก็บไว้ที่เก๊ะก่อนได้เราไม่ต้องต่อก็ได้นะครับเก็บไว้ที่เก๊ะรถก่อนอันนี้นะฮะ ก็ประมาณนี้คร่าวๆนะฮะ โอเคนะฮะ ทุกอย่างต่อเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ สาย USB นะครับ ไว้ที่เกะ สองเส้นแล้วก็ GPS นะครับ เรียบร้อยครับ ต่อมานะครับ ผมจะทำการติดกล้องหลังนะครับผม ก็คือจะติด บริเวณนี้นะครับ ลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับ อย่างนี้ นะครับผม ลักษณะประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวสายผมจะต้องดึงกาบนี้ออกนะครับ แล้วก็จะร้อย ผ่านนะครับช่อง ไฟส่องทะเบียนนะครับอันนี้มีกล้องเก่าอยู่แล้วนะผมเพิ่งถอดออกไปนะครับ แล้วก็วิธีการเอาออกนะครับจะมีน็อตอยู่4ตัวนะครับก็คือ1นะครับ2นะครับแล้วก็ ตรงกุญแจอีก3 4นะครับแล้วก็ดึงออกมาเลยนะครับ นี่นะฮะลักษณะอย่างนี้นะครับผมร้อยเข้ารูนี้ นะครับนี่ก็เอานี้ปิดให้แน่นนะครับ สายจะมาโผล่ตรงนี้ นี่นะครับสายจะมาโผล่ข้างหลัง โอเคครับ โอเคนะครับเสร็จแล้วจะมีลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ กล้องหลังนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเดินสายต่อกันนะครับ ก็สายกล้องนะครับสอดลงไปเลยนะครับ สอดออกไปข้างล่างเลยนะครับ สายกล้องจะมาโผล่ตรงนี้ เดี๋ยวจากนั้นผมจะเดินขึ้นนี้เดินมานี่นะครับ เดี๋ยวอันดับแรกนะครับเดี๋ยวเราต้องดึงนี้ออกก่อนนะครับ ดึงมาได้เลยนะครับ แล้วก็ชิ้นนี้นะครับดึงออก เดินตาม ตะเข็บประตูไปนะครับ นี่นะครับผมนี่ละ เดี๋ยวเราจะเลาะมาเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ โอเคครับเลาะมาเรื่อยๆนะครับ ถึงจุดนี้นะครับ เดี๋ยวเราอ้อมนะครับเลาะนี่นะครับ เดี๋ยวต่อมานะครับผมจะใช้สายไฟนะครับหรือสายหรือใช้ไม้แขวนก็ได้นะครับในการที่จะ นำสายเส้นนี้นะครับ นำสายเส้นนี้นะครับร้อยจุดนี้ ร้อยเข้าตรงนี้นะครับแล้วก็ออกบริเวณท้ายรถนะครับ ก็ระดับแรกก็คือ นะครับแทงสายเข้าไปก่อนนะฮะ ตอนนี้พอเราแทงสายแล้วนะครับเราไปดูด้านหลังรถ ก็มาดูตรงด้านหลังรถนี้ครับอึ๊บนี่นะฮะสายก็จะโผล่มานะครับ นี่นะครับ เส้นนี้ นะครับแล้วก็ ทิ้งไว้อย่างนี้ จากนั้นนะครับ ใช้ปลายด้านนี้นะครับปลายของสายนะครับ พันกับตัวปลายนี้นะครับ นี่ลักษณะนี้นะครับเพื่อจะทำการดึงสายไปนะครับ ดึงสายมานะฮะ นี่นะครับดึงมาได้แล้วนะครับแค่นี้เองนะฮะ ดึงสายมาแล้วนะครับ จากนั้นก็เก็บด้านนี้เลยนะครับร้อยเข้า ขอบประตูเหมือนเดิม ก็ เก็บขอบไปเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ สายก็โผล่ด้านนี้แหละ สายก็จะมาโผล่ด้านนี้นะครับ จากนั้นเราพันสายเก็บให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็จะเห็นปลายสายสีแดงนี่นะครับ เรามาพันรวมกับสายสีแดงของ ปลั๊กนะครับ ก็จะได้ลักษณะอย่างนี้นะครับผม สายสีแดงนี้นะครับพันให้แน่นหนานะครับอย่าให้มันมี ทองแดงรั่วออกมานะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการเอา cable tie นะครับรัดเก็บสายเรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับให้ใช้ cable tie นะครับรัด ให้เรียบร้อยนะครับนี่นะฮะ รัดไล่ไปตามสายนะครับแล้วถึงก็ อย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะมาทดสอบนะครับการใช้งานกล้องถอยนะครับ โอเคเราสตาร์ทรถแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมเดินหน้านะครับ เดินหน้านิดนึงนะฮะ โอเคเดินหน้ากล้องทำงานปกตินะครับแล้วก็เดี๋ยวผมลองเปิดไฟนะครับเปิดไฟหน้านะครับปึ๊บโอเคเนี่ยปุ่มเนี้ย ตัวแสงของจอจะทำงานนะครับแสงปุ่มนะครับพอเราปิดไฟหน้าปุ๊บ เนี่ยจะดับแล้วนะครับ เดี๋ยวลองเปิดไฟหน้าทิ้งไว้นะครับเดี๋ยวลองเดินหน้านะครับ โอเคคราวนี้เราใส่เกียร์ถอยนะครับ ปึ๊บ โอเคนี่นะครับใช้ได้แล้วนะครับ เนี่ยฮะ กล้องถอยค่อนข้างชัดเจนนะครับ นี่นะฮะ ชัดเจนมากเลยนะครับโอเค นี่พอใส่แล้วเกียร์ปกติก็จะดับนะครับ โอเคคราวนี้เดี๋ยวเรามาประกอบการใช้งานนะครับผม จากนั้นนะครับให้เราแกะนะครับแกะขายึดเดิมจากวิทยุเดิมมานะครับแกะขายึดสองข้างมานะครับ จากนั้นให้เราใช้ขาเดิมนะครับ ขาเดิมของหน้าจอนะครับยึดเลยนะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ ผมยึดน็อตได้แค่ตัวเดียวนะครับเพราะว่า น็อตอีกตัวหนึ่งไม่ถึงนะครับประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องยึดแน่นมากเพราะว่าเดี๋ยวจอมันก็จะดันเดี๋ยวหน้ากากมันก็จะดันให้เราแน่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับผม พอใส่เสร็จแล้วนะครับลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับผม นะฮะ มันก็จะพอดีนะครับ ครับผมก็จะได้ลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ต่อมาเนี่ยเรามาเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อมาก็มาดูการใช้งานก็ใช้งานได้ปกติเลยนะครับผมก็จะมีเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ปุ่มหน้า Home นะครับ อันนี้ปุ่มปิดเปิดเสียงนะครับ คราวนี้มาดูฟังก์ชันหลักนะครับ ก็คือ Map นะ Google Map นะครับ ก็ เบื้องต้นก็ทำการเนี่ยผมจะทำการ ล็อกอิน Gmail นะครับ ต่อมาก็ มาดู พวกแอปนะครับ พวกแอปต่างๆก็โหลดใน Play Store ได้เลยนะครับ อันนี้มี Google Map เนี่ยมี YouTube มีนู่นมีหลายอย่างอยู่นะครับ โอเค ก็ เดี๋ยวเบื้องต้นผมก็ต้องลองเล่นดูก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ฟังก์ชันโดยรวมหลักๆนะครับ ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ ฟังก์ชันหลักๆใช้งานได้นะครับ ก็ลองลื่นอยู่นะครับตอนนี้ก็ลื่นอยู่ นะครับผมก็จะมีเหมือนมันก็เหมือนแท็บเล็ตเลยครับลักษณะ คือเหมือนแท็บเล็ตเครื่องหนึ่งนะครับ
องถิ่นแล้วก็ตอนที่ไปศึกษาดูงานก็
โอเค วิทยุใช้ได้นะครับ
มีโอกาส
วิทยุใช้ได้ โอเค แล้วก็อันนี้ บลูทูธนะครับ อันนี้ก็คือจะเอาเพลงจากมือถือมาเล่นก็ได้ หรือคราวนี้ ต่อเป็น เชื่อมกับโทรศัพท์ก็ได้นะครับ เวลามีการโทรเข้าโทรออกนะครับ อันนี้ก็ลองเล่นดูนะครับ เครื่องนะครับ สรุปเครื่องราคานี้นะครับ ผมใช้จอเดิมนะครับ ใช้กรอบหน้าจอเดิม แล้วก็ซื้อมาเฉพาะเครื่องนะครับ ราคาอยู่ที่นะครับ 2,200 บาทนะครับผม ก็สเปคก็โอเคนะครับ มีแต่กล้องนี่ผมซื้อต่างหากนะครับ กล้องถอย นะฮะ โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมนะครับ